Here!
Good afternoon, everyone. สวัสดีค่ะ Welcome to the official launch of Fanta หน่อยป่ะ campaign. We are thrilled to have all of you amazing BS with us today, and also the esteemed guests and the
You just need a moment to escape and enjoy what you really want.
press members.
This is where Fanta comes in. Fanta, together with its playful flavors, reminds you to take a break, enjoy the moment, and have fun.
นอกจากการเปิดตัวแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Fanta ในรอบ 5 ปีนะครับ ยังได้ต้อนรับครับกับ BUS because of you Ishine สู่การเป็นตัวแทนของแบรนด์ Fanta ของเรานะครับ แล้วก็ตอกย้ำความเป็นแบรนด์ที่พร้อมปลุกพลังให้กับคนรุ่นใหม่ครับ กล้าทำตามสิ่งที่ใจต้องการ งานของเรานะครับจัดกันทั้งหมด 3 วันเต็มๆเลยนะครับกับอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ครับ Fanta จัดกิจกรรมแล้วก็เกมความสนุกนะครับให้กับเหล่า Gen Z ได้มาพักแล้วก็สนุกกับอะไรที่ใจอยากจะทำนะครับ นอกจากนี้ Fanta ยังมีกิจกรรมสนุกๆอื่นๆอีกมากมายที่จะเกิดขึ้น ก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้พบกับเหล่าพรีเซนเตอร์แก๊งใหม่ที่ใหญ่ที่สุดเข้าสู่ครอบครัวของ Fanta เราทุกคนพร้อมไหม เสียงเบามากเลยครับทุกคนครับพร้อมกันหรือเปล่า เอาอย่างนี้ครับเราจะมาเปิดตัวเขาเนี่ยมันก็ต้องไม่ธรรมดานะครับ มันต้องสนุกซ่า มันต้องแบบยิ่งใหญ่ครับ ดังนั้นเอาอย่างนี้ ผมมีรหัสนิดหนึ่งนะครับ ผมจะพูดว่าอยากไอซ์อยากช่วย
อยากให้อยากซ่าแฟนตาหน่อยป่ะ อยากซ่าแฟนตาหน่อยป่ะ ต้องเติมความซ่า แฟนตาหน่อยป่ะ ต้องเรียนเก่งมาก แฟนตาหน่อยป่ะ
<laughs>
ใบนี้ แฟนต้าหน่อยป่ะ
นี่นะครับให้กับพรีเซนเตอร์ Fanta ของเราครับ BUS because of you Ishine เย้ ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครั
โอ้โห
บ
เปิดตัวมาก็ energy สุดๆเลย
ครับ
นะฮะแม่สมกับเป็นพรีเซนเตอร์ Fanta ของเรานะฮะนี่ Fanta หน่อยป่ะ
เย้ไปครับ
ไอ้
ไปครับแฟนต้าหน่อยป่ะ
โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราให้น้องๆวง BUS ของเรานะครับได้ทักทายนะครับทุกๆคนแล้วก็ BEUS ทุกคนที่อยู่กับเราในวันนี้เลย
Yo 7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
ว้าวส่งเสียงมาหน่อยแล้วเย้ โอ้โห มากันครบเลย 12 คนวันนี้นะฮะแล้วก็เต็มไปด้วยความสนุกความซ่าแบบนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าก่อนอื่นยินดีแล้วก็ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ครอบครัวของ Fanta กันด้วยดังนั้นเดี๋ยวถามก่อนเลยในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นสมาชิกของครอบครัว Fanta แล้วเรียบร้อยรู้สึกอย่างไรกันบ้างฮะคนไหนดีอารันไหม
ครับผม
เชิญเลยครับ
พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ในรอบ 5 ปีของ Fanta พวกเราก็รู้สึก happy มากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่า BUS พวกเราอะทั้ง 12 คนมีความซ่าอยู่ในตัวอยู่แล้ว บวกกับ Fanta ก็ยิ่งซ่าขึ้นไปอีกครับผม
นี่แล้วพวกเราซ่าหรือเปล่าคนไหนซ่าส่งเสียงมาหน่อยแล้ว โอเคแล้วนะอ่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าโอกาสที่ดีเลยเนาะที่จะเป็นตัวแทนของ Gen Z ด้วยในการส่งต่อความสนุกซ่าแบบนี้แล้วก็ชวนทุกคนมาทำในสิ่งที่เราอยากทำกันด้วยนะครับนอกจากนี้ครับการได้ร่วมงานกับ Fanta เนี่ยอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเล่ากันนิดหนึ่งว่าสนุกสนานมากแค่ไหนนะครับไปต่อดีจินวุกไหมฮะจินวุกไหมฮะ
ครับก็จริงๆร่วมงานกับ Fanta ก็ต้องบอกเลยว่าสนุกมากเลยครับ แล้วก็คือเรา ก่อนขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้กิน Fanta กันทีละนิดแล้วแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้กิน Fanta เนี่ยจะมีพลังได้ความซ่ามา แล้วก็ตอนนี้ก็ energy เต็ม max เลยฮะ
โอ้โห อยากเห็น energy ของพี่คิมมาฮะ
พี่คิม
energy พี่คิมพี่คิมยังไงอะพี่
ไปใช่ไหม
ไปโชว์ไป
คิม ขอดูหน่อยสิ
อยากหายปะ
อยากหายมากช่วย support Fanta หน่อยได้ไหมฮะ
โอ้นี่เริ่มเสิร์ฟแล้วนะฮะเริ่มเสิร์ฟแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับอ่ะทีนี้ครับอยากรู้เลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยชอบ Fanta สีไหนกันบ้างเรามี5สีด้วยกันใครก่อนดีใครก่อนดีนะฮะ next มา next มา
ครับผม มีห้าสีนะครับ ก็ Fanta สีที่คิดว่าชอบที่สุดนั่นเป็นสีเขียวครับผม Fruit Punch เพราะ
ครับผมยังไงฮะ
ถามว่าทำไมเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปกินข้าวกับแม่ครับผมแม่จะชอบแบบว่าเอา Fanta มากินแล้วแม่จะชอบสั่งแบบสีเขียวมากินตลอดใช่ก็เลยกินกับแม่แบบชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ
โอ้ ครับผมก็คือทานตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ไหม
ตอนนี้ครับก็คือว่าเป็น teenager ครับผมเป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยครับ
ยังเด็กอยู่ไหมยังเด็กอยู่ไหมเน็กยังเด็กอยู่ไหม หรือว่าโตแล้วหรือว่าโตแล้ว ยังเด็กเสมอใช่ไหมโอเคน่ารักน่ารักมากทานตั้งแต่เด็กๆกับคุณแม่ด้วย
เด็กครับเด็กครับ ครับ
สีเขียว fruit punch นะฮะมีคนอื่นอีกไหมฮะขุนพลนะครับขุนพล
ความจริงจะตอบสีเขียวเหมือนกันเพราะ
เอาเหรอ
เป็นสีโปรดไงสีเขียว แต่ มีอีกสีหนึ่งที่ชอบผมเป็นสีแดง
สีแดงสตรอเบอรี่
ไม่ใช่
อ้าวขอบคุณมาก
เป็นแดงมะนาวโซดาครับผม
<laughs> ใช่ใช่
คือด้วยความที่แบบ
ถูกต้อง
พื้นฐานเป็นคนไทยเนี่ยผมชอบกินแบบแดงมะนาวแบบไปกินน้ำใช่ร้านไหนใช่ไหม
อ่าฮะ
แดงมะนาวโซดาครับ
ครับผม
Fanta มีแดงมะนาวโซดามาผมยิ่งอยากสั่งเลยครับผม
อ๋อ โอ้โหกินแล้วเป็นยังไงครับดื่มแล้วเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว กระปี้กระเป๋าเลยครับผมแบบซ่าแล้ว
หรอเวลากระปี้กระเป๋าซ่าขุนพลเป็นยังไงฮะอยากเห็นครับยังไงนะสมมติดื่มแดงมะนาวโซดา Fanta แดงมะนาวโซดาปุ๊บ มันกระปี้กระเป๋าแบบนี้เลยนะ
นี่ครับมีความดีด
มันแบบนี้เลย มันดีดขึ้นมาเลยมันสดชื่นเนาะ
ครับผม
มันสดชื่นนะฮะโอเค เอหน่อยไหมเอด้านนู้นเอด้านนู้น
Fanta หน่อยป่ะ
ว้าวนี่ขอให้มาทีละคนเลยได้ไหมชอบมากอ่ะต่อมาเลยครับต่อมาเลยครับ
Fanta หน่อยป่ะ
<laughs> โอเคนะต่อมาฮะ
Fanta หน่อยเบ้า
นี่โอ้โห Fanta หน่อยป่ะนี่ต่อยเรานะครับยังคงคอนเซ็ปต์เดิมไม่ธรรมดานะครับจินวุกนะจินวุกนะ
Fanta หน่อยป่ะ
นะฮะใครแล้วครับใครแล้วครับ
Fanta หน่อยเบา
<laughs> โอเคนะครับเฮ้ยจักไว้ยังจักไว้แล้วเนาะไปแล้วมาคริสไปแล้วเนาะ
แล้วครับผม
เน็กกันเน็กกัน
Fanta หน่อยป่ะ
คุณพลแล้วครับ
Fanta หน่อยป่ะ
โอ้โหโคตรหล่อโคตรหล่ออ่ะ
ตัว handsome เลย
โคตรหล่อเลยนะครับอะไรแล้วครับ
แพ้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่าแผ่วนะ
Fanta หน่อยป่ะ
นี่ หล่อๆเข้มๆขรึมๆดีที่สุดแล้วฮะ
แฟน่าหน่อยอ่ะ
ไอ้
บอกว่า Fanta หน่อยป่ะ
อ๋อ
แฟน่าหน่อยอ่ะ
เราแตกต่างเราแตกต่าง
แฟน
ไม่ต้องเหมือนใครไม่ต้องเหมือนใครโอเคนะครับทีนี้ก็อยากพูดถึงนะฮะสำหรับนี่เลยการถ่ายทำวิดีโอเพลงนี้ Fanta หน่อยป่ะนะครับเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีโอกาสได้ดูกันไปแล้วด้วยเล่านิดนึงครับบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายทำโฆษณากับ Fanta แล้วก็สนุกมากๆครับเพราะว่า Fanta มันมีซีนนี่เมื่อกี้ขึ้นในจอใหญ่ผมเห็นมันมี
ครับผม
พวกเราทั้ง12คนเนี่ยอยู่ในห้องห้องหนึ่งแล้วก็แบบว่าได้ทำ activity หลายอย่างด้วยกันแบบว่าอาจจะเป็นปัดผมจะเป็นปัดอะไรนะปัด เช็ดปัดฝุ่น
ปัดฝุ่นเหมือนจัดห้องอ่ะเหมือนจัดห้อง
ห้องแล้วแต่ละคนก็จะมีแบบ activity ที่จัดห้องเหมือนกันไปแต่ว่าผมจะมีซีนหนึ่งที่ ได้เล่นเกมด้วย
อ๋อ
ก็สนุกมากๆได้แบบเห็นในมุมเด็กซนๆได้อยู่กันในห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีก
อ่าฮะ
มีแบบผมไอ้ซีนสุดท้ายของโฆษณาได้เป็นซีนสุดท้ายที่แบบผมเอาลิ้นปาดเฮ้ยเอามือปาดปากแล้วก็เอาลิ้นแบบ อย่างเงี้ย
เขาเรียก lip smacking
Yeah
อย่างงี้
อะไร smacking
ยังไงนะยังไงนะ lip smacking
ปัดอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ใช่มันแบบผมไม่เคยทำไงแล้วก็มันเป็นแบบnew experience ที่แบบ Fanta มอบให้อะไรอย่างเงี้ย
ประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่ครับ
นะครับทำไปกี่ครั้งฮะ lip smacking เนี่ย
lip smacking อะไรนะ
เนี่ยทำไปกี่ครั้งอยากรู้
ทำไปประมาณ 3-4 ครั้ง
โอ้
เล่น
ว้าวขอเสียงปรบมือด้วยนะครับนี่เอาเป็นว่าได้เห็นวิธีการเต้นกันไปแล้ว ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
ไม่ยาก
เราก็ไป dance challenge กันได้กับ Fanta หน่อยป่ะเนาะกับวง BUS ของเรานะครับเอาล่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อจากนี้ด้วย
ไปเลยนะคะ ไปเลยนะคะ5 4 3 5น้องหนุ่มวันนี้งานใหญ่ครั้งแรกในรอบ 5 ปีของ Fanta แล้วได้รองเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นไงบ้างคะลูก
โอ้โห ต้องเรียกว่า โอ้โหเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน Fanta นะครับ แล้วก็วันนี้ได้คือได้มีท่าเต้นด้วย คือเพลง Fanta หน่อยป่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีครับผม
ซึ่งท่าเต้นอันนี้ก็คือเราคิดกันเองเพื่อ Fanta โดยเฉพาะลูกค้ารักลูกค้าหลงเลย
อันนี้มีครูคิดให้ครับ
มีทีม
ใช่ครับมีทีมช่วยครับ
ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมบนเวทีด้วย
ใช่
เป็นไงบ้างคะเราเล่นกันแบบเพื่อนเปิดเลยไหม
ฮูลาฮูปอ่ะใครหกบ้างใครหกเล่าหน่อยใครหก
ผมไม่หกผม7
คุณหก
ผม8
ผม8 9
คือข้างบนเมื่อกี้เราเล่นเกมฮูลาฮูปกันแล้วก็เอาถือ Fanta แต่ว่าจริงๆคือห้ามหกใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าจินวุคเขาวางยาผมคือเขาแอบเขย่าคือผมยังไม่ได้เขย่าเลยอะ
ใช่
หกครึ่งขวดแล้ว
มันก็
ไม่เท่าไหร่หมุนไม่ได้ก็มีฮูลาฮูปอะ
หมุนแล้วล่วงแล้วล่วงอย่าง
แล้วแกล้งคนอื่นด้วยนะคนเนี้ย
ผมไม่ได้แกล้งผมแค่เดินไปหาพี่ไง
ก็คือเอาเป็นว่าคือสนุกมาก
สนุกมาก
เล่นเพลินมากครับ
ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันฮูลาฮูปครับผม
จริงจริงจริง
ใช่
ถ้าพูดถึง Fanta แล้วผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กยังไงบ้างเชื่อว่า gen เราเป็น gen
ผมบอกแล้วผมเคยกินรสหนึ่งเป็นรสพิเศษรสบลูเบอร์รี่
เฮ้ย
สีนี่สีฟ้าไม่น้ำเงินเข้มน้ำเงินเข้มว่าผมชอบกินละลินฟ้าเลยแบบชอบกิน ชอบอันนั้นมาก มีใครไหม
จริงๆกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแบบจริงครับโรงเรียนอย่างเงี้ยจะมีขายก็ซื้อมากิน
จริงครับ
ใช่
คือสายกินแบบผมเนี่ยผมบอกเลยเวลาผมกินข้าวผมขาดไม่ได้นะ Fanta ผมต้องกินคู่กันตลอดสมมติผมกินข้าวไปอ๋อดื่มพูดผิดครับ สมมติว่าผมกินผมกินข้าวใช่ไหมผมต้องดื่มหมดขวดกินข้าวจานหนึ่ง Fanta ขวดหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วคุณกินเยอะเลยคุณกินกี่จานขวดลิตร
ผมกินประมาณ3จานก็ Fanta 3ขวด
ไม่ผมเทใส่ข้าวเลย
อะไรใหม่ๆเหรอลูก
เขาเชื่อเลยเหรอ
ไม่เทใส่ข้าว
พันเกินอันนี้
อันนี้คือจริงไหม
อันนี้คือไม่จริง แล้วก็กินอย่างนั้น
ไปเรื่อยครับพี่วสุ
สุว่า
Fanta มันสดชื่นยังไงสำหรับกินแล้วมันเป็นยังไงเมื่อกี้เห็น react บนเวทีอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็น react เดิมไหม
กินแล้วมันซ่าครับเวลากิน Fanta แล้วมันจะรู้สึกซ่าไปถึงคอถึงแบบทุกที่เลยครับ
ซ่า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 
อะไรครับ
พาซ่าพาซ่า
พาซ่าให้ทุกคนทำด้วยได้ไหมล่ะ
อย่าเขินสิครับ
ผมบอกไม่ก็ซ่าไงเป็นซ่า ยังไงก็ซ่าคุณให้ผมทำอย่างนี้ทำไมก็ซ่าแบบ ซ่า
เชื่อแล้วว่าซ่า
ซ่าจริง
อ่ะให้หนุ่มๆฝากหน่อยจ้ะ Fanta มีอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ ต่างที่ที่คุณพูดบนเวที
ครับ
วันที่1 มีนา
ท่าเต้น challenge
ก็คือแล้วก็ฝากก็พวกเราก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Fanta นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ฝากทั้ง Fanta แล้วก็ฝากทั้งวง BUS ด้วย แล้วก็ challenge ของ Fanta นะครับ เป็น dance challenge จะไปเต้นกันใน TikTok อะไรก็ได้หรือจะแบบร่วมสนุกกับกิจกรรมของ Fanta นะครับ เก็บผลไม้ครับ เก็บผลไม้
แฟนต้าหน่อยป้านะฮะท่องขึ้นใจครับ
ครับผมกิจกรรมหลังจากนี้ของ Fanta ก็